ร้านขายโลงศพในซอยเล็กๆริมถนนสายหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นร้านไม้เก่าๆที่ดูเหมือนจะอยู่นานมาหลายสิบปีแล้ว ร้านโลงศพอีสานเป็นชื่อที่ชาวบ้านเรียกติดปาก ร้านนี้ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนักแต่มีชื่อเสียงในหมู่คนในพื้นที่ เพราะว่าขายโลงดีราคาไม่แพงและยังรับทำโลงแบบสั่งพิเศษด้วย ฝีมือช่างที่ทำโลงก็ขึ้นชื่อเรื่องความปราณีตและแข็งแรงทนทาน แต่สิ่งที่ทำให้ร้านนี้เป็นที่พูดถึงมากกว่าคือ เรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นหลังร้านในตอนกลางคืน เจ้าของร้านเป็นชายวัยกลางคน ชื่อลุงทองอายุประมาณห้าสิบห้า รูปร่างผอมบางผิวขำและมีหนวดเขาลุงรังใครพบเห็นจะรู้สึกว่าลุงทองดูใจดีและพูดจานุ่มนวล แต่มีบางอย่างที่ทำให้ลุงทองต้องปิดร้านเร็วขึ้นทุกคืน เขาเล่าว่า ร้านนี้ไม่ได้เหมือนร้านอื่นๆนะ ตอนกลางวันคนมาซื้อโลงกันเยอะแต่พอค่ำมาผีตายโหงพวกนั้นมันมาเดินเลือกโลงเอง ลุงทองเล่าด้วยเสียงสั่นๆว่า เรื่องเริ่มต้นเมื่อราวๆสามปีก่อน ตอนนั้นร้านยังเปิดปกติปกติร้านจะปิดทุ่มหนึ่งเพราะอยู่ในซอยแคบๆคนน้อย แต่มีคืนหนึ่งลุงทองยังไม่ปิดร้านเพราะลูกค้าสั่งทำโลงด่วนเขาจึงนั่งอยู่คนเดียวในร้านตอนสามทุ่ม บรรยากาศมืดๆในร้านเต็มไปด้วยโลงไม้เรียงรายสูงขึ้นไปจนถึงเพดาน โลงบางใบยังไม่ได้ทาสี บางใบมีดอกไม้ประดับอยู่ข้างบนกลิ่นไม้ผสมกลิ่นธูปหอมประจำร้านลอยอบอวน จู่ๆลุงทองก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินเบาๆจากด้านหลังร้าน เขาหันไปมองแต่ไม่มีใคร เดินไปดูรอบๆก็ไม่มีอะไร แต่เสียงฝีเท้ายังเดินวนไปวนมาอยู่ในร้านชั้นล่างเหมือนมีคนกำลังเดินเลือกโลงอยู่ ลุงทองเริ่มใจคอไม่ดีเพราะบริเวณนั้นเป็นที่เก็บโลงเก่าๆที่ยังไม่ได้ขายบางโลงก็กำลังรอให้ลูกค้ามารับไปจัดงานศพ ตอนนั้นเอง ลุงทองเห็นเงาคนเดินผ่านหน้ากระจกไม้ใสๆบานใหญ่ที่แยกโซนร้านกับที่เก็บโลง เงานั้นเหมือนผู้หญิงใส่ชุดขาวผมดำยาวปลิวไปตามแรงลมที่ไม่มีอยู่จริง ลุงทองกั้นใจเดินไปหาแต่พอเข้าไปถึงกลับไม่มีใครอยู่เลย ตั้งแต่คืนนั้นเองลุงทองก็เริ่มเจอเหตุการณ์ประหลาดบ่อยขึ้นไม่ว่าจะเป็นเสียงเคาะโลงเบาๆตอนดึกๆหรือเสียงพูดกระซิบอยู่ไกลๆแต่ไม่มีใครอยู่ บางคืนลุงทองเห็นโลงที่ตั้งเรียงไว้เหมือนมีการเปลี่ยนตำแหน่งไปจากตอนที่เขาจัดวาง บางโลงที่แขวนป้ายชื่อผู้ตายอยู่ก็มีรอยนิ้วมือเปื้อนฝุ่นอย่างชัดเจน ลุงทองเล่าว่า มีคืนหนึ่ง เขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านตอนดึก มือถือกระดาษจดรายการโลงพร้อมอุปกรณ์งานศพ เธอเดินดูโลงแต่ละใบอย่างละเอียดเหมือนจะเลือกเองทั้งๆที่ร้านปิดแล้วและเขาก็ไม่ได้เปิดไฟในร้านด้วยซ้ำแต่หญิงสาวคนนั้นกลับเดินได้ชัดเจนแถมยังคุยกับเขาด้วยเสียงอ่อนๆว่า ขอใบนี้กับใบนี้ค่ะ เอาแบบสวยๆนะ จะเอาไปจัดงานศพของฉันเอง ลุงทองตกใจมากจนแทบพูดไม่ออกหญิงสาวคนนั้นบอกชื่อและบอกวันตายของตัวเองอย่างชัดเจนว่า ฉันตายมาแล้วสองวัน ที่หมู่บ้านใกล้ๆนี่เอง จากนั้นเธอก็จ่ายเงินสดและเดินออกไปอย่างเงียบๆโดยไม่มีรอยเท้าหรือฝุ่นใดๆลุงทองตั้งใจว่าจะไม่เปิดร้านตอนดึกอีกเลย และเริ่มปิดเร็วขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงเหตุการณ์แบบนี้แต่เรื่องราวไม่จบแค่นั้น ในคืนต่อๆมามีคนตายโหงหลายรายมาเดินเลือกโลงในร้านนี้ด้วยตัวเอง บางคนมาเป็นกลุ่มบางคนมาแค่คนเดียว บางคืนมีเสียงหัวเราะแผ่วๆในร้านตอนดึก บางคืนได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวนเหมือนคนกำลังเสียใจ บางคืนโลงที่เคยตั้งอยู่ใกล้ประตูหน้าร้านก็ถูกวางเรียงใหม่เป็นแถวหน้ากระดานเหมือนถูกจัดเตรียมให้พร้อมสำหรับพิธีกรรมใดพิธีกรรมหนึ่ง ลุงทองเล่าว่า ไม่ใช่แค่เรื่องโลงอย่างเดียวที่ผิดปกติ บางคืนเขายังได้กลิ่นธูปและดอกไม้จันทน์ที่ไม่เคยจุดเองลอยเข้ามาในร้านทั้งที่ร้านปิดไฟมืดสนิทหมดแล้ว กลิ่นนั้นทำให้เขาขนลุกและหัวใจเต้นแรงเหมือนมีใครกำลังเฝ้ามองอยู่ เวลาผ่านไป เรื่องราวของร้านโลงศพแห่งนี้ก็เริ่มเป็นที่รู้จักกันในหมู่ชาวบ้าน บางคนบอกว่าเป็นวิญญาณคนตายโหงที่ยังไม่พร้อมไปไหน บางคนเชื่อว่าผีพวกนั้นแวะมาซื้อโลงตัวเองก่อนกลับไปอยู่ที่นั่นตามคำสั่งสุดท้ายของตัวเอง บางคนก็ว่าลุงทองไปยุ่งกับของผิดกฎหมายของผีเขาแต่ลุงทองยืนยันว่าไม่เคยไปทำอะไรผิด วันหนึ่ง มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่ได้ยินเรื่องนี้เลยอยากลองพิสูจน์ความจริง จึงไปยืนรออยู่หน้าร้านตอนค่ำคืนเต็มดวง พอร้านเปิดไฟและเวลาผ่านไปประมาณสี่ทุ่มกลุ่มวัยรุ่นเหล่านั้นก็เห็นเงาคนเดินเข้าออกในร้านพร้อมเสียงฝีเท้ากระทบไม้โลงที่ดังขึ้นทีละใบ ทีละใบ พวกเขายังบอกว่า ยังมีเสียงคนคุยกันเบาๆและบางครั้งเหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะอื้นจากมุมมืดของร้าน ทุกคนพยายามจะถ่ายวิดีโอหรือบันทึกเสียงแต่เครื่องมือของพวกเขากลับใช้งานไม่ได้ หรือมีเสียงแทรกแซงแปลกๆเกิดขึ้น หลังจากคืนวันนั้นไม่มีใครกล้ากลับไปที่ร้านอีกเลยนอกจากลุงทองที่ต้องมาเฝ้าร้านคนเดียวในยามดึก ยิ่งนานวันเขาก็ยิ่งกลัวและวิตกกังวลมากขึ้น เขาเล่าว่ามีคืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังปิดร้านเก็บของและจะเดินกลับบ้าน เงาใครบางคนยืนอยู่กลางซอยแคบๆที่หน้าร้าน เป็นชายสูงใหญ่แต่งกายด้วยชุดขาวใบหน้าซีดเซียวและดวงตาที่เหมือนลุกเป็นไฟ ลุงทองแทบช็อกแต่ก็ไม่กล้าหนีเพราะกลัวจะถูกตามทัน เงานั้นพูดเสียงเบาๆแต่ชัดเจนว่า ข้ามาเอาโลงไปใช้เอง จากนั้นเงานั้นก็เลื่อนมือไปที่โลงหนึ่งที่ลุงทองยังไม่ขายและค่อยๆหยิบมันขึ้นไปอย่างเบามือ ลุงทองรีบปิดร้านและวิ่งกลับบ้านอย่างรวดเร็ว จนถึงตอนนี้เขาไม่กล้าอยู่ร้านคนเดียวหลังสองทุ่ม และมักจะล็อกประตูและปิดไฟเมื่อสนิททันที มีคนในครอบครัวที่ช่วยกันเฝ้าร้านตอนกลางวันเท่านั้น เขายังเล่าอีกว่า มีคนเคยถามเขาว่าถ้าผีพวกนั้นซื้อโลงแล้วจะทำไม ลุงทองตอบว่า มันเหมือนกับว่าผีพวกนั้นยังอยากได้ของที่เหมือนจริงที่สุด เหมือนอยากได้พิธีศพตัวเองสมบูรณ์แบบที่สุดแม้ว่าจะตายไปแล้วก็ตาม แม้ว่าจะกลัวมากแต่ลุงทองก็ไม่อยากปิดร้านนี้ไปเพราะนี่คือที่ทำกินและเป็นสิ่งที่เขาสืบทอดต่อจากพ่อแม่มาอีกทอดหนึ่งแต่เขาก็มีคำมั่นกับตัวเองว่าจะไม่เปิดร้านตอนกลางคืนเด็ดขาดแต่ถ้าต้องเปิดก็คงจะเป็นตอนกลางวันเท่านั้น จนถึงวันนี้ ร้านโลงศพอีสานก็ยังคงเปิดขายอยู่ในตอนกลางวันและไม่มีใครกล้าอยู่ร้านตอนกลางคืนและไม่มีใครเดินเข้าไปใกล้ในซอยนี้ตอนดึก เพราะเชื่อว่ามีวิญญาณคนตายโหงหลายสิบดวงมารอเลือกโลงศพของตัวเองอยู่ในร้านนั้น รอคอยวันที่จะได้ออกไป และถ้าคุณมีโอกาสผ่านมาร้อยเอ็ดในช่วงเวลาค่ำๆลองมองดูร้านโลงไม้เก่าๆแห่งนี้ดีๆอาจจะเห็นเงาคนใส่ชุดขาวเดินเลือกโลงอยู่อย่างเงียบๆพร้อมกับเสียงฝีเท้าเบาๆที่เดินวนไปวนมาในร้าน แต่ถ้าคุณเป็นคนนะอย่าหลงกลเดินเข้าไปตอนกลางคืนเด็ดขาด เพราะที่นั่นไม่ใช่ที่สำหรับคนเป็น หลังจากวันนั้นที่ลุงทองเห็นเงาคนชุดขาวหยิบโลงไปอย่างเบามือก็ยิ่งทวีความหลอนมากขึ้นทุกคืน ในคืนหนึ่งที่ฝนตกพรำๆลมหนาวพัดผ่านซอยเล็กๆที่ตั้งร้านโลงศพ บรรยากาศเงียบสงัดจนไม่มีเสียงสัตว์หรือลมพัดเลย ลุงทองต้องอยู่ร้านคนเดียวเพราะลูกหลานกลับบ้านกันหมดแล้ว เขาเปิดไฟสลัวๆเพื่อเตรียมเก็บของปิดร้านก่อนสองทุ่มตามเคย แต่พอถึงเวลาเกือบสามทุ่มเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาในร้านอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่เงาเหมือนก่อนแต่เป็นร่างคนที่ลางๆเห็นเป็นผู้ชายผิวซีดใส่ชุดเก่าขาดๆบางคนบอกว่าหน้าตาเหมือนคนที่ตายไปไม่นาน เขาเดินตรงมาหาลุงทองอย่างช้าๆผมมาซื้อโลงครับ เสียงแหบพาพูดขึ้น ลุงทองกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากพยายามทำเสียงนิ่งๆว่า ตอนนี้ร้านจะปิดแล้วนะครับโลงยังเหลืออยู่ในร้านอีกเยอะพรุ่งนี้ค่อยมาซื้อก็ได้ ชายคนนั้นทำหน้าเศร้าบอกว่า ไม่ ผมต้องใช้คืนนี้เลย ผมตายมาแล้ว คืนนี้งานศพผมจัดเอง ลุงทองมองตาเขาแล้วสะดุ้งใจอย่างแรงเพราะไม่รู้ว่าชายคนนั้นตายได้ยังไงแต่ที่แน่ๆคือกลิ่นเหม็นเน่าจางๆปะปนอยู่รอบตัวเขา ลุงทองแทบจะถอยหนีแต่เขาก็ยังยึดมั่นในคำพูดว่าไม่เคยปิดร้านหนีผี เขาจึงหยิบโลงที่ดีที่สุดออกมาให้ชายคนนั้นดู ชายคนนั้นเลือกโลงสีขาวที่มีลวดลายแกะสลักอย่างละเอียดพร้อมผ้าคลุมโลงสีม่วงเข้มที่ประดับด้วยดอกไม้สดแต่ลุงทองสังเกตเห็นว่าดอกไม้เหล่านั้นเหี่ยวแห้งแล้วทั้งที่เพิ่งถูกจัดวาง พอชายคนนั้นจ่ายเงินเสร็จเขาขอให้ลุงทองช่วยเอาโลงออกไปตั้งข้างนอกหน้าร้านเพื่อเตรียมสำหรับงานศพที่จะมีขึ้นในคืนเดียวกัน ลุงทองพยายามอธิบายว่ามีข้อจำกัดหลายอย่างแล้วร้านจะปิดแล้วแต่ชายคนนั้นก็กดดันเสียงเบาๆว่า ผมไม่มีเวลาแล้วช่วยผมด้วยเถอะ สุดท้ายลุงทองก็จำใจช่วย พอเขาวางลงไว้นอกร้านร่างชายคนนั้นก็หายลับไปอย่างรวดเร็วเหมือนควันที่ลอยขึ้นฟ้า ลุงทองใจหายวาบหันมามองโลงที่วางอยู่หน้าร้านรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ปกติ ทันใดนั้นเองเสียงร้องไห้และเสียงพูดคุยแบบงานศพดังแว่วมาจากซอยเล็กๆข้างร้าน ลมแรงพัดจนดอกไม้บนโลงไหวไปมาเหมือนถูกสัมผัส ลุงทองรีบปิดร้านและล็อกประตูแน่นหนากลัวจนแทบขยับไม่ได้ คืนวันนั้นเขาแทบไม่ได้นอนทั้งคืนเพราะได้ยินเสียงกระซิบและเสียงเคาะโลงศพตลอดเวลา จากวันนั้นเป็นต้นมาทุกคืนที่มีคนตายโหงใหม่ลุงทองจะเห็นลูกค้าผีหน้าใหม่เดินเข้าร้านมาซื้อโลงและจัดเตรียมงานศพของตัวเองอย่างเงียบๆโดยไม่สนใจว่าคนเป็นจะรู้สึกยังไง คนในหมู่บ้านเล่าว่า มีผีหลายดวงที่ยังวนเวียนอยู่แถวนั้นบางครั้งมีเสียงร้องไห้ของเด็กผู้หญิงที่ตายโหงจากอุบัติเหตุรถชน เสียงสวดมนต์แผ่วเบาของพระที่ล่วงลับไปแล้ว รวมถึงเสียงหัวเราะแบบเย็นเยือกของผู้หญิงแก่ที่เสียชีวิตจากโรคร้าย และในคืนที่มีพระจันทร์เต็มดวง ร้านโลงศพจะกลายเป็นสถานที่ที่มีเงาร่างของผู้ตายโหงทั้งหลายมารวมตัวกันเลือกโลงสำหรับงานศพตัวเอง หรือบางครั้งก็มีนั่งคุยกันอย่างเงียบๆเหมือนรอคอยอะไรบางอย่าง ลุงทองที่กลายเป็นพยานรับรู้เหตุการณ์นี้ได้แต่ทำใจและพยายามใช้ชีวิตต่อไปอย่างระมัดระวัง เขารู้ดีว่าคนเป็นไม่มีทางหนีความตายได้ แต่บางทีมันก็ยากเกินไปที่จะต้องรับมือกับผีที่ยังไม่ยอมไปไหน ร้านโลงศพที่ดูธรรมดานี้จึงกลายเป็นสถานที่ที่มีเรื่องเล่าสยองขวัญไม่รู้จบว่ามีคนตายโหงมาซื้อโลงศพตัวเอง และไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนผีพวกนั้นก็ยังวนเวียนอยู่ที่นั่น คืนหนึ่งที่ฝนตกหนักฟ้าร้องกึกก้องอย่างน่ากลัว บรรยากาศรอบๆร้านโลงศพเงียบสงัดผิดปกติ ลมพัดแรงจนประตูไม้เก่าของร้านสั่นสะท้าน ลุงทองต้องอยู่ร้านคนเดียวเพราะลูกหลานต่างไม่กล้าเข้าใกล้เขตนี้ในตอนกลางคืน เวลาประมาณเที่ยงคืน ขณะที่ลุงทองกำลังเก็บของเตรียมปิดร้านก็ได้ยินเสียงเคาะโลงที่ดังแปลกๆดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนมีคนเดินวนไปวนมาในร้านแต่เขามองก็ไม่เห็นใคร เสียงเคาะนั้นดังขึ้นเรื่อยๆอย่างรวดเร็วจนลุงทองใจคอไม่ดี เขาหยิบไฟฉายส่องไปรอบร้านอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้นไฟฉายกลับดับวูบลงทำให้เขามืดมิดไปหมด เขาพยายามเปิดไฟฉายใหม่แต่ไม่ติด เสียงเคาะดังขึ้นใกล้ตัวเขามากขึ้นเรื่อยๆจนได้ยินเสียงพูดแผ่วๆว่า อย่าหนี งานศพยังไม่จบ ลุงทองกลัวสุดขีดรีบวิ่งไปล็อกประตูร้านแต่ประตูถูกดันจากด้านนอกอย่างแรงจนแทบจะพัง มือเย็นเฉียบจับที่บ่าของเขาทำให้เขาแทบช็อกและทรุดตัวลง มารับโลงแล้วไปกับเราเถอะ เสียงเย็นยะเยือกนั้นกระซิบใกล้หู ลุงทองมองไม่เห็นใครเพราะความมืดมิดแต่สัมผัสได้ถึงเงาหลายร่างล้อมรอบตัว ทันใดนั้นไฟในร้านเปิดขึ้นเองอย่างรวดเร็วโลงศพทุกใบเปิดฝาขึ้นพร้อมกัน ด้านในโลงมีร่างคนตายซีดเผือดกำลังส่งเสียงครางสะอึกสะอื้นไปทั่วร้าน ลุงทองรีบวิ่งออกจากร้านโดยไม่หันหลังกลับ แต่เมื่อวิ่งไปถึงหน้าร้านกลับพบว่า ซอยที่คุ้นเคยกลับเต็มไปด้วยศพที่ลอยขึ้นมาจากพื้นดินและเดินตามเขาเป็นแถวยาวไม่มีที่สิ้นสุด ทุกศพที่เดินผ่านล้วนเป็นผีตายโหงที่เคยมาซื้อโลงศพในร้านนี้ มีหน้าตาน่าสยดสยอง บางศพมีบาดแผลเวอะหวะ บางศพมีร่างกายเน่าดำลอยคอด้วยกลิ่นเหม็นเน่า ลุงทองรู้สึกเหมือนจะถูกพวกมันจับตัวไปและกลายเป็นศพในโลงเหล่านั้นไปด้วย เสียงหัวเราะเย็นชาและเสียงครางโหยหวนดังก้องไปทั่วซอยเหมือนประกาศความตายของเขา และวินาทีสุดท้ายลุงทองรู้สึกตัวเย็นเฉียบเหมือนลมหายใจถูกดูดออกจากร่างกาย เขาเห็นตัวเองถูกดึงเข้าไปในโลงศพขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางร้าน ก่อนฝาโลงจะปิดลงอย่างช้าๆร้านโลงศพอีสานในซอยเล็กๆนั้นเงียบสงัดอีกครั้งไม่มีใครเห็นลุงทองอีกเลย ชาวบ้านที่ผ่านไปมาบอกว่า บางคืนถ้ามองเข้าไปในร้านจะเห็นโลงศพใบหนึ่งมีฝาปิดแน่นสนิทแต่มีเสียงครางเบาๆคล้ายคนกำลังร้องไห้ดังออกมา และถ้าโชคดีหรือโชคร้ายพอคุณอาจจะเห็นเงาขาวๆเดินเลือกลงอยู่หน้าร้านรอให้ใครสักคนเป็นเจ้าของใหม่ของมัน ร้านนี้ยังคงเปิดอยู่ในตอนกลางวันแต่ไม่มีใครกล้าอยู่หลังร้านในตอนกลางคืนอีกเลย เพราะรู้ว่าถ้าคุณยังดื้อดึงจะอยู่คนที่เคยเป็นเจ้าของร้านก่อนลุงทองอาจจะรอรับแขกใหม่อยู่ในโลงศพเย็นๆใบนั้น เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ ร้านขายโลงเหตุเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ด ขอบพระคุณครับ